สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู อันดับแรกจะพูดถึงภาพรวมโดยทั่วไป เดือนนี้หลายท่านก็คงจะต้องมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง ทำข้อตกลง ทำสัญญา หรือทำนิติกรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับการได้มาซึ่งผลประโยชน์ เช่น นายหน้า ตัวแทน หรือการเป็นนอมินี หรือบางท่านอาจจะมีการไปเรียนรู้เข้าคอร์ส อบรม สัมมนา หรือไปสมัครเรียน หรือไปศึกษาเพิ่มเติมในระดับที่สูงขึ้น หรือเข้าไปเรียนในหลักสูตรพิเศษต่างๆ ในด้านการงาน สำหรับท่านที่ทำกิจการส่วนตัว อาจจะมีการไปเซ็นสัญญารับงานใหม่ งานเพิ่ม หรือทำสัญญาปิดจ็อบส่งงาน ส่วนท่านที่มีอาชีพเฉพาะเช่น นักบัญชี ทนายความ ท่านก็จะมีงานเพิ่มขึ้น และเป็นงานที่ค่อนข้างจะต้องใช้ประสบการณ์มากเป็นพิเศษ ส่วนท่านที่มีงานประจำ ก็จะรับมอบหมายงานที่มีความรับผิดชอบมากขึ้น หรือเนื้องานมากขึ้น ในด้านการเงิน รายได้ผลประโยชน์ต่างๆ ก็จะหมุนเวียนเข้ามือมาเรื่อยๆ บางท่านอาจจะมีการลงทุนในสินทรัพย์ใหญ่ๆ เช่น บ้าน รถ ที่ดิน หรือลงทุนในตลาดหุ้น ตลาดเงินทุนต่างๆ ในด้านความรัก ชาวราศีธนูในเดือนนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็สมานฉันท์กันดีอยู่ ส่วนคนโสดก็แล้วแต่ใจจะไขว่คว้า เอาแบบที่สบายใจหรือเห็นสมควรก็แล้วกัน เพราะเดือนนี้ท่านก็ไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าการทำมาหากิน ด้านสุขภาพอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ พอให้เกิดความเจ็บปวดฟกช้ำดับเขียว ถลอกปอกเปิดเลือดซิบๆ จากความประมาทเลินเล่อของเจ้าชะตาเอง คำพยากรณ์เสริม ชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนูที่เกิดวันอาทิตย์ ก็คงจะมีเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองรายได้ผลประโยชน์ อาจจะเกิดความเครียดวิตกกังวลมากกว่าปกติ ชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนูที่เกิดวันจันทร์ อาจจะมีปัญหาเก่าๆเดิมๆเข้ามาให้แก้ไข หรือเจ้าชะตาอาจจะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่เดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนเส้นทางชีวิตประมาณนั้น ชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนูที่เกิดวันอังคาร อุปสรรคปัญหาต่างๆจะประเดประดังเข้ามารอบทิศ ส่วนมากก็จะเป็นความยุ่งยากทับซ้อนหรือปัญหาเก่าที่แก้ไม่ตกก็เป็นได้ ชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนูที่เกิดวันพุธ เจ้าชะตาช่วงนี้เขาจะเรียกว่าวาจามีเสน่ห์ มีคารมคมคาย พูดจามีคนเชื่อถือ เขาว่าปากเป็นเอก หรือปากพารวยก็ได้นะครับ ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันพฤหัสบดีจะได้รับการโปรโมทได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางท่านอาจจะได้ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่หรือซื้อหาของตกแต่งบ้าน ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันศุกร์จะมีการไปศึกษาเพิ่มเติมเรียนรู้ในศาสตร์ใหม่ๆหรือในศาสตร์ที่เป็นสมัยใหม่ได้เดินทางท่องเที่ยวหรือเดินทางไปอบรมสัมมนาในที่ต่างๆ ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันเสาร์หลายท่านอาจจะมีความกดดันเกี่ยวกับรายได้ผลประโยชน์การเงินการทองการทำมาหากินอยู่บ้างแต่ก็เป็นช่วงสั้นๆจากนั้นก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติสำหรับท่านที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ถ้าท่านเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ ก็ขอแนะนำว่าให้ท่านกลับไปชมคลิปพิเศษเรื่องส่งดาวปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและเสริมดวงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกและขอแนะนำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยและขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องโบราณจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับ